อันนี้จับแล้ว สาวขายบริการไปรวมหัวกับผัวนี่แหละ หลอกเหยื่อมาตบทรัพย์ ตำรวจก็แจ้ง2ข้อหา รวบแล้วชื่อออยนะครับไม่ได้ชื่อจอยนะออยครับ รวบแล้วออย พร้อมผัว หลังถูกหนุ่ม ที่ชอบซื้อกินโพสต์แชร์ เสนอขายบริการ แต่กลับโทรเรียกผัวมาตบทรัพย์ที่โรงแรม ตำรวจวอนผู้เสียหายที่ถูกตบทรัพย์ให้มาแจ้งความเอาผิดกับสองผัวเมียได้เลย จริงๆแล้วแค่ไปขายบริการเนาะ ก็ได้ตังค์อยู่แล้ว ก็ได้ตังค์อยู่แล้วไปขายบริการนี่ได้ตังค์นะ เพราะคนไปซื้อบริการก็ไม่ต่ำละเป็นพันนะเป็นพัน 1,500 2,000 3,000แล้วแต่ว่าจะตกลงราคากัน อันนี้ก็คงจะเกิดจากความโลภ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดน่าจะเป็นผัวหรือจะเป็นเมียนี่ไม่ทราบ มีความโลภ ทั้งที่เขาจ่ายค่าบริการแล้วนะครับ แต่อยากไปตบทรัพย์ ผู้ที่มาใช้บริการนี่แหละ กรณีสมาชิกเพจขอนแก่นลิงก์แจ้งเตือนหนุ่มนักเที่ยวระวังผู้หญิงชื่อออย หาเหยื่อที่หน้าศาลจังหวัดขอนแก่น หน้าศาลนี่ก็แถวแถว หน้าไปรษณีย์นั่นแหละอันเดียวกัน แล้วโทรบอกผัวว่า อยู่โรงแรมไหน ไปรษณีย์เทพารักษ์เนาะแถวนี้น่าจะใช่อยู่หรอก ไม่ใช่ไปรษณีย์ใหญ่ ถ้าเป็นหน้าศาล หลังจาก ได้เหยื่อเข้าโรงแรมแล้ว ก็จะโทรบอกผัวว่าอยู่โรงแรมไหน แล้วตามไปตบทรัพย์ ก็เท่ากับการปล้นการจี้แหละครับพี่น้อง ทำมาหลายคนแล้ว ผัวของมันนี่ตัวเตี้ยเตี้ยดำดำ มันชอบพกปืน มันชอบพกปืน ทีนี้เรื่องนี้ ก็เลยไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ อยู่หน้าศาลแท้ๆยังกล้ามาหากินบริเวณแถวนี้ มาหากินกันแบบเปิดเผยแบบโจ่งแจ้ง แค่ขายบริการนี้ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสแล้วยังมาปล้นมาจี้เอานะครับเนี่ย หลังโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นก็ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทันที ในตอนกลางวันแสกๆทำให้ไม่เจออะไรเลยโอ้ยก็ไปย่ำเขาโบยูเนาะ โดยจุดที่ถูกพูดถึงอยู่ในริมถนนตรงข้ามศาลจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผู้หญิงเขาก็จะมาหากินช่วงเวลากลางคืน ช่วงที่มันมืดๆบริเวณที่แสงสว่างไม่เพียงพอแต่พอมองเห็น พื้นที่บริเวณแถวนี้มันมีต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นต้นมะขาม ปราบผีต้นมะขามนี่ไง <laughs> มันมีต้นมะขามกับแถวนี้ มันล่อแหลมต่อการเกิดอาชญากรรม จึงประสานไปยังเทศบาลนครขอนแก่นให้ตัดกิ่งไม้ ประสานการไฟฟ้าให้ติดตั้งหลอดไฟส่องสว่างเพิ่ม และประสานผู้เสียหายที่โพสต์ ให้มาช่วยกัน ชี้ตัวยืนยัน ทีเนี้ย จับได้แล้วครับเนี่ย จับได้แล้ว จับได้แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไปจับหญิงบริการที่อยู่บริเวณแถวนั้นได้มาตั้ง9คน เป็นผู้หญิงกี่คนนะ หญิง9คนผู้ชาย1คนเป็น10คนที่จับมาได้ แต่พอสอบถามแล้วไม่มีคนชื่อออยครับ ทีนี้ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามีพลเมืองดีแจ้งตำรวจว่าเจอนางสาวออยพร้อมสามี มายืนอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ ข้างไปรษณีย์ พร้อมกับเรียกชักชวนคนที่ขับรถผ่านไปมา ให้มาใช้บริการทางเพศโอ้ยปวดไหล่ครับถึงผัวถึงเมีย ซอยกันทำมาหากินไหม จึงรีบไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นนางสาววิไลพรหรือว่าออย อายุ 21 ปีและก็นายรุ่งโรจน์หรือว่าหนุ่ม อายุ 45 ปีทั้งคู่ยอมรับว่า มายืนชักชวนให้คนซื้อบริการ และมาชักชวนให้คนซื้อยาบ้าโอ้ยพูดอีหลีเนาะ ทีเนี้ยถ้าใครปฏิเสธ ก็จะพยายาม เรียกไปตบทรัพย์ ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะตบทรัพย์คือปล้นคือจี้นี่แหละ ยิ่งถ้าไปกับเมียของมันนี่มันก็จะตามตบทรัพย์ทันที หรือบางทีใครเนาะไปซื้อบริการ ไปกับเมียของมัน เมียมันก็จะบอกผัวว่าตอนนี้อยู่โรงแรมโน้นโรงแรมนี้ แล้วผัวมันก็จะตามไปตบทรัพย์ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็อยากอายครับ ไม่อยากเป็นข่าวกลัวลูกกลัวเมียจะรู้กลัวลูกกลัวเมียจะจับได้ เมียข่าวสิยากแล้วเนาะ ตำรวจจึงเชิญตัวทั้งคู่มาที่สภ.เมืองขอนแก่น เพื่อตรวจสารเสพติดในร่างกายพบ โอ้ตรวจแล้วเป็นไรนี่ ปรากฏว่าทั้งผัวทั้งเมีย ตรวจ สิ่งเสพติด แสดงว่าทั้งเสพ ทั้งขายยาบ้านั้น ทั้งขายบริการ ทั้งตบทรัพย์ ทีนี้จึงแจ้งข้อหาก็มีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง และชักชวนค้าประเวณี ส่วนข้อหาตบทรัพย์อันนี้ต้องรอให้มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ก่อน คือมีผู้ชายที่ไปใช้บริการและโดนตบทรัพย์นี่เขาโพสต์ แต่เขายังไม่ไปแจ้งความกับตำรวจ ก็เลยยังไม่ตั้งข้อหาตบทรัพย์ จึงแจ้งสองข้อหาไว้ก่อนคือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง และก็ชักชวนค้าประเวณี ส่วนข้อหาตบทรัพย์ต้องรอเจ้าทุกข์ มาแจ้งความเพิ่มเติมก่อนนะครับเอาผู้ใดที่ ร้องเรียนไป ก็ให้รีบมาแจ้งความโดยด่วน เพื่อจะได้ตั้งข้อหาเพิ่มนะครับ วันนี้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ <coughs> ขออภัย I love you.